เสร็จแล้วทำให้ตัวเองกลายเป็นหลิวอี้เฟยจริงๆ สาวๆที่มีตาสองชั้นหลบในรวมถึงตาเล็กโชคดีแล้วมาลองแต่งหน้าสไตล์นี้กันเถอะ สาวๆแบบนี้ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมยิ้มแย้มขี้เล่น ร้องให้น้ำตาไหลพรากๆต่อหน้าคนแปลกหน้าเป็นแมวน้อย ต่อหน้าคนรู้จักเป็นพี่สาวสุดเซ็กซี่รักศักดิ์ศรีและมีน้ำใจเราได้เตรียมพร้อมแล้ววันนี้การแต่งหน้าแบ่งออกเป็นหกส่วน ส่วนแรกเราจะมาดูวิธีการวาดโครงร่างภายนอกของเราโดยเริ่มจากการปรับโหนกแก้มของเราให้เข้าที่ก่อน แล้วจึงเป็นโครงร่างภายนอกของเรา ก็เป็นแบบนี้ตามไปเลย วงกลมแล้วพี่สาวของเราที่มีหน้าอยู่หลังโหนกแก้มก็ควรจะรวมส่วนนี้ด้วยตำแหน่งนี้คงโดนแล้วล่ะครับเพราะบ้านเกิดเราไม่มีดีขนาดนั้นเพื่อสร้างบางสิ่งขึ้นมาจากความว่างเปล่าให้เพิ่มส่วนโค้งเข้าไปเล็กน้อยแล้วดันส่วนโค้งเข้าด้านในควรดันโครงหน้าด้านนอกลงเพื่อไม่ให้มีเส้นริ้วรอยบริเวณเหนียงที่เห็นได้ชัดเจน ดันมุมเข้าด้านในและดันกรามลงสำหรับหน้าผากเพียงแค่ตบเปิดออกในแนวตั้งแต่ไม่ต้องดันไปตรงกลางไปที่ขอบหลังจากลงเงาเสร็จแล้วหน้าจะไม่เป็นสีขาวขุ่นอีกต่อไปเออตอนนี้หน้าเราเหมือนหิวข้าวมาหลายมื้อแล้วไม่มีแรงเลย ยกตำแหน่งแบบนี้ขึ้นมาทำให้ใบหน้าของเราดูเต็มอิ่มมากขึ้น บริเวณทีโซนและบริเวณสันจมูก ทาง ฐานจมูกมุมปาก และโหนกคิ้วของเรา ตอนนี้ให้เกลี่ยไฮไลท์ในบริเวณเหล่านี้ให้กระจายออก ไม่จำเป็นต้องทาหน้าขาวทั้งหน้าแล้วจะดูดีตอนนี้ใบหน้าของเรามีกรอบนอกที่เข้มขึ้นเล็กน้อย ส่วนกลางหน้าของเราจะดูพองและสว่างขึ้นซึ่งจะช่วยให้ใบหน้าของเราดูเล็กลงในสายตาจมูกของเขาเป็นทรงกลมห้ามวาดเป็นเส้นตรงสองเส้นเด็ดขาดเราจะวาดเส้นเฉียงเหนือรูจมูกแล้วอีกด้านก็เช่นกันให้ตัดกันเป็นรูปตัววีเล็กๆแล้วเชื่อมตรงกลางให้กลายเป็นตัวอยู่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นมุมตัววายแล้วขยายออกไปอีกหน่อย จากนั้นให้เลี้ยวไปที่สันจมูกของเราเมื่อถึงช่วงกลางของสันจมูกให้เก็บเข้าด้านในอย่าวาดให้กว้างเกินไปใกล้ถึงตำแหน่งสันจมูกให้ทำเงาเฉียงขึ้นเล็กน้อย สำหรับตำแหน่งสันจมูกให้ขมวดคิ้วเพื่อหาตำแหน่งเงาของคุณ ใช้แปรงแตะเบาๆแล้วนำไปที่เปลือกตาและสันจมูกเพื่อเพิ่มเงาทำให้สันจมูกของเราดูสูงขึ้น ถ้าตรงไหนที่วาดไม่ถูกต้องสามารถใช้แปรงจุ่มไฮไลท์เพื่อแก้ไขได้อึงครั้งนี้ถูกต้องแล้วแต่ไปที่บริเวณ blush on ของเราจะเห็นว่า blush on บางๆเป็นรูปสามเหลี่ยมควรเลือกสีที่เข้มขึ้นเล็กน้อยไม่ให้สว่างเกินไปเก็บบริเวณที่เว้นว่างไว้ที่โหนกแก้มแล้ววาดเป็นรูปสามเหลี่ยมใช้ทีละน้อยแต่หลายครั้งต้องใช้ทีละน้อยแต่หลายครั้งต้องใช้ทีละน้อยแต่หลายครั้งเพื่อให้เบลอออก ใช้พัฟแตะเบาๆที่ขอบทำให้พื้นที่ที่เว้นว่างดูเล็กลงมากว้าวฉันบอกแล้วว่าเราสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้จริงๆนะ สำหรับหน้าผากใช้แป้งที่เหลือบนแปรงเพื่อทำให้ผิวดูเรียบเนียนขึ้น ทำให้ใบหน้าของเราดูเรียบเนียน ส่วนของคิ้วเราพยายามวาดให้ดูนุ่มนวลก็พอแล้วค่ะ หลังจากวาดโครงคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วเสร็จแล้วสามารถเลือกใช้แป้งคิ้วหรืออายแชโดว์เติมช่องว่างข้างในได้มันจะกลายเป็นคิ้วที่ดูฟูฟ่องถ้าสีเข้มเกินไปสามารถใช้มาสคาร่าคิ้วช่วยทำให้สีอ่อนลงได้และเพิ่มเงาจมูกซ้ำอีกครั้ง ในส่วนนี้เราจะเก็บปีกจมูกเข้าด้านในและใช้แป้งเงาเพิ่มเงาจากนั้นใช้ยางลบทำความสะอาดบริเวณที่สกปรกเพื่อทำให้มันสะอาดขึ้น ปีกจมูกที่แม่ให้มาต้องปกปิดไว้แต่ไม่ต้องปิดทั้งหมดนะคะแค่ทำให้บริเวณปลายจมูกและสันจมูกดูสว่างขึ้น สำหรับดวงตาเราเลือกคอนแทคเลนส์ที่ไม่มีลวดลายเพื่อทำให้ดวงตาดูกลมโตขึ้นในส่วนของการแต่งตาเราเลือกใช้โทนสี earth tone สำหรับอายแชโดว์โดยเริ่มจากบริเวณโคนหางตาแล้วค่อยๆ blend ขึ้นไปหางตาควร blend ขึ้นไม่ใช่ลง จากนั้นค่อยๆ blend ไปข้างหน้าโดยใช้วิธีการหมุนเป็นวงกลมจะทำให้อายแชโดว์ไม่มีขอบที่ชัดเจนใช้แปรงที่สะอาดและแห้งเพื่อ blend ขอบอายแชโดว์ให้เนียนขึ้นไปเน้นที่หางตาเป็นหลัก ส่วนด้านหน้าก็ใช้แปรงปัดเบาก็พอแล้วก็นำขนตาล่างออกมาใช้อ้าวทำไมถึงใช้ขนตาล่างล่ะฮ่าฮ่าขอโทษทีนี้เป็นวิธีการติดขนตาที่แม่ให้มาทากาวลงบนกล่องแล้วปล่อยให้แห้งสักครู่เพราะกาวยังไม่ตื่นดีเรามาเติมอายไลเนอร์ก่อน อ้อตอนนี้เรากำลังรอให้กาวแห้งอยู่ใช่ไหมหนีบขนตาแล้วติดบนขนตาบนของเรา ว้าวดังนั้นส่วนหลังสองจุดจะติดบนขนตาของเราส่วนด้านหน้าฉันจะติดใต้ขนตาปัดมัสคาร่าด้านหน้าและด้านหลังให้พวกคุณดูเสน่ห์ของขนตานี้ว่ามันอยู่ตรงไหนมันดูเหมือนขนตาที่แม่ให้มาเลยมีบล็อกเกอร์ที่ฉลาดขนาดนี้ทนไม่ไหวแล้วกดติดตามเล็กๆให้กับเจ้าของช่องหน่อยนะเตรียมปรับรูปตาของเราหน่อยค่ะ ตำแหน่งหัวตาอย่าติดให้กว้างเกินไปเราเริ่มติดจากส่วนพับตาด้านในของเราส่วนหางตาเราติดขึ้นไปดึงขึ้นไปติดอื่นประมาณว่าด้านหลังต้องยกขึ้นเล็กน้อยแล้วตำแหน่งหัวตาของเราไม่ควรกว้างเกินไปของฉันนี้ยังคงกว้างไปหน่อยส่วนที่สำคัญที่สุดก็คืออายไลเนอร์ของเราซึ่งเป็นหัวใจของการแต่งตาแบบละเอียดต้องลืมตาแล้ววาดที่ขอบสุดของรูม่านตาประมาณตำแหน่งนี้ค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่สองคือดึงจากส่วนหางตาของเราอย่าดึงตรงๆให้เอียงขึ้นไปดึงออกมาเบาๆเป็นเส้นแล้วเชื่อมต่อกัน ถ้ากรีดอายไลเนอร์ผิดเราก็ใช้คอนซีลเลอร์เล็กน้อยเพื่อปกปิดอายไลเนอร์จะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมใช้อายแชโดว์เพื่อทำให้ส่วนบนของอายไลเนอร์เข้มขึ้นเราใช้สี earth tone เบาๆทาบริเวณปลายอายไลเนอร์แล้วลากไปข้างหน้าเพื่อเชื่อมต่อกับอายไลเนอร์บนของเรา ไปกรีดอายไลเนอร์บน แล้วลากลงมาที่ถุงใต้ตา ต้องเริ่มจากหัวตา และกลางตาห้ามลากไปถึงครึ่งเด็ดขาดนะใช้ shimmer เพื่อเพิ่มความสว่างทำให้ถุงใต้ตาดูพองขึ้น หางตาไม่ควรลากไปขนานกับสันจมูกเราต้องลากลงมาแบบนี้ จากนั้นใช้อายแชโดว์เพื่อเพิ่มความเข้มให้กับครึ่งหลังของตาใช้ทีละน้อยแต่หลายครั้งทำให้หางตาดูสว่างขึ้นแล้วส่วนที่สว่างสามารถลากไปถึงตำแหน่งนี้ได้ สวัสดีวาดริมฝีปากบนให้เป็นรูปตัว เอ็ม ที่สมบูรณ์แบบตำแหน่งมุมปากสามารถขยายออกได้ริมฝีปากกลางวาดตามปกติอย่าวาดให้หนาเกินไปนะใช้ลิปโคลนที่มีความอิ่มตัวต่ำทำความสะอาดบริเวณกลางใบหน้าเพราะว่าเรามี blush on และอายแชโดว์ที่อาจตกลงบนใบหน้าทำให้ใบหน้าดูมืดลงเราจึงใช้การเพิ่มความสว่างเพื่อยกมันขึ้นขั้นตอนสุดท้ายคือการจัดการกับแนวผมของเราตรงบริเวณเขาเพชรนูนออกมาดังนั้นเราจะเริ่มวาดทีละเส้นจากตรงนี้เพื่อเติมเต็มแนวผมตรงตำแหน่งนี้เหมือนกับปากกาวิเศษเลย
สวัสดีค่ะชอบวิดีโอกันไหมคะ Takane Natural cleansingbalm ทำหน้าที่เป็นทั้ง cleansing ทำความสะอาดเครื่องสำอาง และสกินแคร์บำรุงผิวในเวลาเดียวกัน